คะทุกคน Good morning เช้าวันจันทร์นะคะ เช้านี้อากาศหนาวนะคะฉันก็เลยมานั่งอาบแดดนะคะ <laughs> ทุกคนกำลังนั่งอาบแดดอยู่นะคะ หนาว นั่งอาบแดดอยู่นะคะ ก่อนที่เดี๋ยวจะไปทำงานนะคะ ก็นั่งอาบแดดสักพักหนึ่งเนาะ ออกมาเล่นเฟซแล้วก็ออกมาทำคลิปออกมาไลฟ์สดใน YouTube นะคะ เพื่อสะสมเวลาเหมือนเช่นเคยนะคะ เช้านี้จะมีเพื่อนๆเข้ามาพูดคุยทักทายกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็จะพยายามออกมาไลฟ์ในทุกวี่ทุกวันนะคะ วันละหนึ่งช่วงเวลาไม่เช้าก็กลางวัน ไม่กลางวันก็ตอนเย็นนะคะ หรือไม่ถ้าตอนเย็นไม่ว่างก็อาจจะเป็นก่อนนอนแบบนี้เนาะก็เข้ามาพูดคุยทักทายไลฟ์สดเพื่อสะสมเวลาในช่องของ YouTube นะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่ที่ประมาณ 600 ชั่วโมงตำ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  <laughs> มันจะเยอะมันจะเยอะนะคะ สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะ ถึงแม้จะเดินเหมือนเต่า แต่ว่าถ้าเราไม่หยุดเดินวันหนึ่งก็จะต้องถึงเส้นชัยแน่นอนนะคะ ทุกคน 4,000 ชั่วโมง นั่นคือเส้นชัยของเรานะคะ เป้าหมายคือ 4,000 ชั่วโมงนะคะ กฎเกณฑ์ของช่อง YouTube มีผู้ติดตาม 1,000 คน แล้วก็มีชั่วโมงดูไม่ต่ำกว่า 4,000 ชั่วโมงนะคะ สู้ๆนะคะ ชาวครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีคนเข้าเยี่ยมชมไลฟ์ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้ามีเราก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมไลฟ์นะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ติดตามมาแล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะจะได้ติดตามกลับให้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังทำช่องอยู่นะ ติดตามปุ๊บแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วเดี๋ยวช่างขวัญจะได้กลับไปกดติดตามกลับนะคะสำหรับใครที่กำลังทำช่องแล้วก็กำลังตามหาผู้ติดตามนะคะ ก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้นะคะ <coughs> ก็ออกมาไลฟ์วันหนึ่งประมาณสัก 10-20 นาทีนะคะ ในทุกๆวันเนาะเช้านี้อากาศทางภาคเหนือก็ยังคงหนาวเย็นสบายนะคะ ทุกคนอากาศก็กำลังดีนะ ถ้าใครที่ขี้ร้อนเนี่ยแนะนำเลยนะคะ มาเที่ยวทางเหนือนะคะ ตอนเช้าๆแล้วก็ตอนค่ำๆเนี่ยอากาศก็ยังเย็นสบายนะคะ แต่ว่าช่วงกลางวันก็เริ่มร้อนแล้วเนาะช่วงนี้นะ แต่โดยรวมก็ถือว่ายังอากาศดีอยู่นะคะลูกพี่วานเอาเสื้อสีแดงพี่ให้หน่อย มาตากแดดหน่อย สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ ก็วันนี้อากาศที่พะเยาก็กำลังสบายๆนะคะ ทุกคนอากาศกำลังดีเลยนะคะ ช่างขวัญก็มานั่งอาบแดดอยู่นะ วันนี้มีเพื่อนๆเข้ามาในไลฟ์หรือเปล่านะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตาม ช่างขวัญด้วยนะ หนาวมากเลยค่ะทุกคน นี่เสื้อตาก2 วันแล้วยังไม่แห้งเลยนะคะ เป็นเสื้อไหมพรมเนาะมันก็จะแห้งแห้งแบบแห้งช้าหน่อยนะคะ เนี่ย แต่ก็เกือบแห้งแล้วล่ะ ตัวละ190 บาทนะคะ ซื้อที่ตลาดนัด <laughs> ตลาดนัดนะ อุดหนุนพ่อค้าคนผู้สูงอายุนะคะพ่อค้าอายุน่าจะ60กว่าๆละขวัญเห็นขวัญก็อุดหนุน แต่ถามว่าอยู่ทางเหนือนะเสื้อกันหนาวอ่ะได้ใส่แน่นอนนะคะ สีที่ชอบก็คือสีแดง เพื่อนๆมีสีที่ชอบไหมเวลาเราเห็นสีที่เราชอบเนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นอะไรนะจะหยุดดูทันทีเลยเพราะว่าชอบนะคะ ทุกคนขอแค่เป็นสีที่เราชอบจะหยุดดูทันที <laughs> ชอบสีแดงกับสีขาวนะคะ เพื่อนๆล่ะคะ ชอบสีอะไรกันบ้างเนาะหนาวทุกคนหนาวมากเลย ยังไม่ได้ล้างรถเลยฝุ่นจับเยอะมากเลยค่ะ <laughs> ดูดิเดี๋ยววันนี้ถ้ามีเวลาจะเอารถไปล้างนิดนึงค่ะทุกคนเพราะว่าฝุ่นเกาะเยอะมากเลย ฝุ่นเพราะว่าเขากำลังทำถนนด้วยนะคะ ตอนนี้ที่ก่อนถึงหมู่บ้านช่างขวัญเนี่ยเขากำลังทำถนนแล้วก็เป็นถนนสี่เลนเนาะต่อไปถ้าทำเสร็จนี่ก็สบายละ แต่ว่าสายในหมู่บ้านของช่างขวัญอีกปีหน้าน่าจะถึงตรงหมู่บ้านของช่างขวัญนะ ถ้าเป็นถนนสี่เลนหมดเลยเนี่ย จากร้านมาบ้านเนี่ยทีเนี้ยสบายเลยนะคะ ถนนก็จะขับขี่สบายเลยเนาะเช้านี้ก็ทุกคนทานข้าวกับอะไรเอ่ยเช้านี้ช่างขวัญก็ทานข้าวกับผักนะคะ อันนี้เป็นผักที่พี่สาวปลูกไว้โตแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามานะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าใครที่กำลังหาผู้ติดตามกลับเนี่ย ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะแล้วเดี๋ยวขวัญจะติดตามกลับนะคะ เพราะว่าขวัญกลัวเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จแล้วกลัวหาไม่เจอแบบนี้เนาะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปขวัญแล้วเดี๋ยวขวัญไปกดติดตามกลับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตามหาผู้ติดตามเช่นเดียวกันนะคะ1,000นะคะ1,000ผู้ติดตามเราถึงจะผ่านเกณฑ์ของช่อง YouTube นะ แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงเนาะ 4,000 ชั่วโมงเราถึงจะผ่านเกณฑ์ของช่อง YouTube นะคะ ถามว่าทำไมเราต้องทำนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เป็นยุคของโซเชียลนะ โซเชียลเนี่ยจะยังอยู่กับพวกเราไปอีกหลายสิบปีเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ มันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครไม่ทำโซเชียลเนี่ยถือว่าขาดทุนนะคะ นอกเสียจากว่าคนที่เขามีรายได้แบบเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บแล้วอะทุกคนอันเนี้ยเขาอาจจะไม่ต้องทำแล้วก็ได้ แต่สำหรับพวกเราคนหาเช้ากินค่ำเนี่ย คนที่ยังเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่แบบว่าแค่เล่นเพื่อความสนุกแค่เล่นเพื่อความเพลิดเพลิน อันเนี้ยเราต้องเปลี่ยนทัศนคติแล้ว เพราะว่าทุกวันเนี่ยผู้คนเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วก็มีรายได้เข้าแบบไม่จำกัดเวลาเลย ถ้าใครที่ทำสำเร็จนะคะ บนโลกโซเชียลเนี่ยขวัญกล้าพูดเลยว่าเราอยู่ที่ไหนตรงไหนขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ขอแค่มีโทรศัพท์มือถือ เราก็สามารถมีตังเข้าได้ในทุกวินาที อยู่ที่ว่าใครทำสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้น YouTube เนี่ยก็ถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่พวกเราชาวครีเอเตอร์เนี่ยไม่ควรพลาดเนาะไม่ว่าจะได้มากหรือได้น้อย ขอแค่ให้เราทำถ้าวันไหนที่เราสำเร็จอ่ะเราก็จะมีรายได้เข้ามา ไม่มากก็น้อยแน่นอน ขวัญมีตัวอย่างจากพี่ในหมู่บ้านนะคะ พี่เขาเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์นะ แกเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วแกก็ถ่ายวิธีการแชร์ความรู้เกี่ยวกับการดูแลมอเตอร์ไซค์การซ่อมมอเตอร์ไซค์เนาะปัจจุบันนี้แกมีช่อง YouTube 2 ช่อง แล้วก็สร้างรายได้ได้ทั้ง2ช่องด้วยเห็นไหมคะ พี่เขาก็ถือเป็นแรงบันดาลใจให้ช่างขวัญในการที่จะทำช่อง YouTube เพราะว่าขวัญเองก็เพิ่งมาเริ่มทำได้6เดือน เดือนนี้น่าจะเข้าเดือนที่7แล้วนะคะ อีก5เดือน อีก5เดือนกับเวลาอีก600ชั่วโมงนะคะขวัญเองก็ถ้าเราฟังเป็นตัวเลขโอ้โห อีกตั้ง600ชั่วโมง เยอะเหมือนกันเนาะ <laughs> เยอะเหมือนกันนะทุกคน แต่ถามว่าถ้าเราทำมันไปเรื่อยๆแบบปล่อยมันไปแบบชิวๆอ่ะทุกคน เราไม่มาโฟกัสตรงชั่วโมงมาก แต่เราโฟกัสตรงสิ่งที่เราทำนะคะ แล้วพอมันผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะเรามาดูนะ มันอาจจะเหลือแค่300ชั่วโมงก็ได้นะคะ พอ300ชั่วโมงฟังดูเหมือนไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว แต่ก็ยังเยอะอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ทำมันไปเรื่อยๆ แล้วเราเดือนหน้าเราลองมาดูอีกทีหนึ่งมันอาจจะเหลือแค่100ชั่วโมงก็ได้ อันนี้คือถ้าในกรณีที่เราทำไม่หยุดนะคะ แต่ถ้าเรามองแล้วเราเห็นอู้อีกตั้ง600ชั่วโมงเมื่อไหร่มันจะครบ600ชั่วโมงสักที ถ้าเราคิดแบบนี้ แล้วเราก็ขี้เกียจทำแล้วเราก็หยุดทำอันเนี้ยเราจะหันกลับมาดูอีกกี่ที ชั่วโมงมันก็ยังคงเท่าเดิมนะคะ มันก็คือ600ชั่วโมงนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำไม่หยุดอ่ะ แล้วเรานานๆหันกลับมาดูที ขวัญเชื่อว่าชั่วโมงอ่ะมันจะลดลงไปไม่มากก็น้อยแน่นอนนะคะ ขอแค่เราอย่าหยุดทำนั่นเอง สู้ๆนะคะทำไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอให้พวกเราชาวยูทูบเบอร์เนี่ยมีรายได้แล้วก็ผ่านเกณฑ์ของช่อง YouTube กันไวๆนะคะ ปีหนึ่ง2ปีหรือ3ปีก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราก็ยังคงมีหน้าที่ทำไม่หยุดนั่นเองเนาะ เมื่อไหร่ที่ผ่านนั่นแหละคือวันที่สำเร็จนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความพยายามไม่เคยทรยศใครพวกเราทุกคนอาจจะเคยได้ยิน2ประโยคนี้บ่อยๆ แต่น้อยคนมากที่จะทำมันได้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็ พ่ายแพ้ไปก่อน อ่อนแอไปก่อน ยอมแพ้ไปก่อนนะคะ หรือบางคนทำมาตั้ง 99 ครั้งแล้วก็หยุดทำไป ใครจะไปรู้ว่าครั้งที่100มันจะสำเร็จใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นให้เราทำไปเรื่อยๆนะคะขวัญก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็มาขอกำลังใจจากเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเนาะขวัญเองก็เป็นช่างตัดผมนะคะ ฝากติดตามช่างขวัญด้วย ขวัญมีเพจนะ ชื่อเพจจารุภาพาซอยผมนะคะ ช่องนู้นของขวัญถือว่าสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าขวัญมีรายได้แล้ว มีรายได้เกิดแล้วนะคะ ทุกคนรายได้เกิดมา 2-3 ปีแล้ว แต่ว่า YouTube เนี่ยขวัญเพิ่งมาเริ่มทำเนาะขวัญก็อยากจะประสบความสำเร็จในวันใดวันหนึ่งของ YouTube นะคะ จะได้บ้างได้น้อย ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่เราทำให้ผ่านเกณฑ์เขาก่อน เขากำหนดกฎเกณฑ์มายังไง เราก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจนะคะทำให้ผ่านเกณฑ์ของเขาก่อนเนาะ สู้ๆค่ะทุกคนไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่ได้มานะคะ <laughs> ถ้าเราทำเต็มที่ยังไงก็ได้นะคะ เพราะว่าในวันที่ขวัญทำ เพจของขวัญเนี่ยขวัญก็ไม่คิดมาก่อนว่าเพจของขวัญจะสร้างรายได้อย่างมหาศาลให้ขวัญเลยนะ เพราะฉะนั้นใน YouTube เนี่ยคุณครูของขวัญสำเร็จไปแล้วคนนึงในเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ5 ปีที่แล้วคุณครูเคยแนะนำช่องขวัญนะในตอนนั้นคุณครูบอกว่าขวัญเธอน่าทำช่อง YouTube <laughs> ตอนนั้นขวัญยังเสียดายเลยทุกวันนี้ขวัญนึกขวัญยังเสียดายเลยถ้าขวัญเชื่อคุณครูแล้วทำตั้งแต่ตอนที่คุณครูบอกขวัญอะตอนนี้ขวัญน่าจะมีผู้ติดตามเป็นแสนหรือว่าเป็นหมื่นละ เพราะว่าเนี่ยขวัญทำมา6 เดือนขวัญมีผู้ติดตาม 2,700 2,700 นี่คือขนาดว่าเราไม่ได้ลงคลิปแบบเยอะนะทุกคนแต่ว่าถ้าเราตั้งหน้าตั้งตาแล้วทำมา 4-5 ปีอะทุกๆวันเนี่ยทุกคนคิดว่าผู้ติดตามจะเยอะขนาดไหนนะคะเนาะอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นหลักหมื่นแน่นอนนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเริ่มช้าดีกว่าไม่เริ่มนะคะอันนี้คือคตินะเริ่มช้าดีกว่าไม่เริ่มนะคะขอแค่เรา เริ่มต้นนะคะยังไงมันก็ไปถึงแน่นอนเส้นชัยนะถ้าเราไม่หยุดเดินถึงแน่นอนทุกคนสู้ๆนะคะนี่ขวัญออกมาไลฟ์สดเพื่อสะสมเวลานะถามว่าจริงๆมี ทุกๆวันเนี่ยมีเรื่องอะไรคุยไหม ถ้าไม่มีคนดูมีเรื่องคุยไหม ไม่มีทุกคนไม่มีแต่ว่า ความสม่ำเสมอไงอย่างน้อยก็ขอให้เราออกมาสัก5 นาที10 นาทีวันไหนมีเพื่อนๆอยู่ในไลฟ์ก็อาจจะคุยสัก20 นาทีอย่างเงี้ย คุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเริ่มชินกล้องขวัญเชื่อว่าทุกคนเป็นเวลาที่เราออกมาทำอะไรใหม่ๆอ่ะเราจะอาย เราจะไม่กล้าเราจะเขินกล้องขวัญก็เป็นนะคะขวัญก็เป็นแต่ถามว่าพอเราอยู่กับมันทุกๆวันน่ะเราจะเริ่มชินนะคะพอเริ่มชินเราก็จะเริ่มหายเขิน ทีเนี้ยเราก็จะเริ่มมีเรื่องคุยนะคะมันก็จะออกมาเองแต่ละวันไม่มีสคริปต์ทุกคนไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรจดเลยนะคะพูดออกมาจากข้างในใจมากกว่าอะไรที่เราอยากพูดแล้วคิดว่ามันเป็นประโยชน์ให้กับคนฟังไม่มากก็น้อยเราก็พูดมันออกมานะคะเพียงแต่ว่าเวลาไลฟ์สดก็ให้เราระวังคำพูดคำพูดไหนที่มันรุนแรงคำพูดไหนที่มันส่อแววไปในทิศทางที่ไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็พยายามเลี่ยงมันเนาะโดยเฉพาะคำที่แรงๆอะไรอย่างเงี้ยคำที่ไม่สุภาพอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลี่ยงมันเพราะว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติตามกฎของเขาอ่ะเราช่องของเราก็อาจจะโดนปลิวโดนอะไรแบบเนี้ยก็จะเสียดายผู้ติดตามนะคะ เพราะว่ามีกฎเกณฑ์เราก็ต้องไปอ่านกฎเกณฑ์ของช่องก่อนเนาะถ้าใครที่จะศึกษาอะไรเนี่ยเราก็ต้อง อย่าง YouTube เนี่ยเท่าที่ขวัญดูอ่ะมีในเรื่องของลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เพลงนะคะทุกคนแม้กระทั่งเราร้องคาราโอเกะเนี่ยก็ยังติดลิขสิทธิ์นะแต่แค่คำว่าลิขสิทธิ์เนี่ยขวัญเคยถามพี่เขาว่าถ้าติดลิขสิทธิ์อ่ะมันเป็นอะไรไหมเขาบอกว่าจริงๆคือมันไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะช่องของเราอ่ะผ่านเกณฑ์แล้วมีรายได้เข้าเนี่ยคลิปนั้นอ่ะมันจะไม่เกิดรายได้แค่นั้นเองนะคะมันไม่ได้ถึงขั้นปิดช่องของเรานะคะลิขสิทธิ์นะลิขสิทธิ์เพลงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าจริงๆถ้าเป็นไปได้ ถ้าเราไม่อยากแบ่งรายได้ถ้าเป็นไปได้เราก็คืออย่าใช้เสียงเพลงแค่นั้นเองนะคะเวลาที่เราไปถ่ายวิดีโอที่ไหนแค่มีเสียงเพลงเข้าตรงนั้นก็ถือเป็นลิขสิทธิ์แล้วไม่ได้นะคะเหมือนวันนั้นที่ขวัญไลฟ์สดแล้วขวัญเปิดเพลงให้ทุกคนฟังน่ะคลิปนั้นน่ะพอไลฟ์สดเสร็จแล้วอ่ะมันจะเขียนข้างล่างเลยว่าลิขสิทธิ์นั่นแสดงว่าคลิปนั้นน่ะติดลิขสิทธิ์นะคะลิขสิทธิ์ในเรื่องของเพลงนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาเสียงพูดของเราล้วนๆอย่างเงี้ยเสียงไก่ขันเสียงธรรมชาติเสียงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดยกเว้นเสียงเพลงดนตรีเพลงต่างๆนะคะ เราก็หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงมันไปก่อน <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะแต่ช่องขวัญก็ดีใจนะคะที่เข้ามาไลฟ์ในทุกๆวันเนี่ยก็มีเพื่อนๆอยู่ในไลฟ์นะคะทุกๆวันมากบ้างน้อยบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะขนาดเวลาขวัญไลฟ์ในเพจของขวัญเนี่ยผู้ติดตาม 80,000 กว่าคนเนี่ยเวลาไลฟ์สดอ่ะบางทีก็มี10คน15คน20คนแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะคะผู้ติดตามเนี่ยเขาก็คือมีหน้าที่ติดตามเราแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มามีเวลาว่างแบบมานั่งดูเราไลฟ์สดทุกวี่ทุกวันอย่างนี้หรอกทุกคนเพียงแต่ว่าเวลาเขาว่างเขาก็นานๆมาดูทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทำไปเรื่อยๆค่ะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ อันนี้เป็นฝรั่งที่แบบว่าทุกคนเป็นแบบว่าฝรั่งที่ไม่เคยพ่นสารเลย <laughs> นี่ส่องให้ทุกคนดู เป็นฝรั่งที่ไม่เคยพ่นสารเลยแล้วก็มันก็ออกทุกปีนะแต่ว่าพอมันเริ่มโตนิดนึงอ่ะมันก็โดนแมลงเจาะ <laughs> มันโดนแมลงเจาะค่ะทุกคนแล้วเราก็มันเป็นอะไรที่มันปลอดสารพิษแล้วมันก็โดนแมลงเจาะทุกครั้งเลยมันก็เลยไม่เหลือให้เราเก็บกินนะคะแต่จริงๆเนี่ยเป็นของที่มันมีประโยชน์มากๆเลยเริ่มแบบไม่ค่อยหนาวละ <laughs> ทุกคนใครมีผมหงอกบ้างทุกคนเนี่ยดู คนดูผมหงอกขวัญเยอะมากนะคะเนี่ย ไม่ใช่ไฮไลท์นะเป็นสีผมหงอกธรรมชาติเลยเพราะว่าขวัญปล่อยธรรมชาติแล้วนะมีหลายคนบอกว่าเป็นช่างทำผมทำไมไม่โกกผมตัวเองให้สวยๆจริงๆอ่ะขวัญแพ้นะคะสมัยก่อนอ่ะขวัญทำงานเคมีเยอะเกินไปเล่าให้ทุกคนฟังเลยเพราะว่าเริ่มทำผมตั้งแต่อายุ18ปีเนาะเริ่มทำผมตั้งแต่อายุ18ขวัญเรียนจบแค่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะทุกคนแล้วด้วยความที่ครอบครัวยากจนนะคะแล้วบวกกับเรียนหนังสือไม่เก่งเนาะ ขวัญก็เลยเอ๊ะเราจะไปทำงานอะไรดีนะคะด้วยความรู้แค่ชั้นม.6 ถ้าไม่ทำโรงงาน ในสมัยนั้นนะถ้าเราไม่ทำโรงงาน เราจะไปทำงานอะไรดีใช่ไหมคะ ก็เลยตัดสินใจไปเรียนด้านสายอาชีพนั่นก็คือเรียนทำผมซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการเรียน6-8 เดือนตามมาตรฐานสากลนะคะ 6-8 เดือน ไปเรียนทุกเช้านั่งรถสองแถวนั่งรถสองแถวกับนั่งรถเมล์ขวัญจำได้เลยนะคะลำบากนะคะนั่งรถสองแถวกับนั่งรถเมล์แล้วก็ไปเรียนพอเรียนจบออกมาก็มาอยู่ร้านเสริมสวยอยู่กับสารเคมีตลอดทุกคนทำสี ทำดัดนะคะทำยืด ในตอนนั้นตอนที่ยังไม่แพ้ตอนที่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ตอนนั้นไม่รู้นะคะเพราะว่าเป็นวัยรุ่นแล้วก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย สารเคมีสิ่งเขาเรียกว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันสะสมในร่างกายของเราในทุกๆวัน ตอนที่เรายังแข็งแรงเราจะไม่ค่อยนึกไม่ค่อยอะไรอ่ะทุกคนจริง อันนี้คือเรื่องจริงเลย พอขวัญทำไปประมาณ7 ปีค่ะทุกคน7 ปีนะ7 ปีที่ทำไม่ได้ไปไหนครับป้าขวัญไลฟ์สดอยู่
จะไปไหน
สวัสดีสิสวัสดีเพื่อนๆใน YouTube สิสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ผมชื่อน้องตองครับ ผมเป็นหนุ่มใต้ใช่ไหมผมเป็นหนุ่มใต้ใช่ไหมครับ แม่เป็นสาวเหนือพ่อเป็นหนุ่มใต้หล่อเลย หล่อเลย แล้วก็ยอมให้ป้าขวัญอุ้มด้วย เฮ้ย <laughs> เด็กเด็กข้างบ้านนะคะ ขวัญไม่มีลูกนะทุกคน ขวัญไม่มีลูก แต่เป็นคนที่เด็กชอบ เด็กชอบ คือเด็กชอบเข้าใกล้มาก แต่ตัวเองอะไม่มีลูกนะคะ ไม่มีลูก ไม่มีแฟน ตอนนี้โสด <laughs> รับสมัครแฟนหนึ่งคน <laughs> ใช่ไหม ทำไมถึงชอบมาเล่นกับป้าขวัญน่ะ ทำไมถึงชอบมาเล่นกับป้าขวัญ ฮะทำไมถึงชอบมาเล่น
จะเล่น
หนูไม่กลัวป้าขวัญดุเหรอ ไม่กลัวป้าขวัญดุเหรอ ไม่กลัว
ไม่กลัว
ทำไมถึงรู้ว่าป้าขวัญไม่ดุอ่ะฮะ ทำไมหนูถึงรู้ว่าป้าขวัญไม่ดุ บอกป้าขวัญหน่อยสิ ทำไมหนูถึงคิดว่าป้าขวัญไม่ดุ ฮะ
ไม่ถูกไง
ไม่ดุไง เด็กเขาจะมีเซนส์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ไปที่ไหนก็มีแต่เด็กมาเล่นด้วยตลอดนะคะ <laughs> คือเล่นแบบแป๊บเดียวแล้วแบบซี้เลยอ่ะทุกคนแปลกมาก ถ้าได้แฟนแบบมีลูกติดนี่จะดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าขวัญไม่คิดจะมีลูกนะ ขวัญอายุเยอะแล้ว ขวัญไม่คิดจะมีลูกแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าได้แฟนที่เขามีลูกติดอ่ะ เนี่ยยิ่งตัวเท่านี้นะขวัญจะรัก มากๆ แล้วรักเหมือนเป็นลูกของเราจริงๆเลยแหละทุกคน เพราะว่าเป็นคนที่รักเด็กนะคะ แต่ว่าขวัญไม่มีลูกนะ เคยมีแฟน แต่ไม่มีลูก <laughs> ไม่ได้ป้องกันอะไรแต่ไม่มีลูกนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้อายุเยอะแล้ว ถามว่าคิดถึงว่าอยากมีลูกไหม ถ้ามีแฟนแบบ ที่เขาอยากมีลูกเนี่ย ขวัญคงจะให้ไม่ได้นะคะ เพราะอายุเยอะแล้ว 40 กว่าแล้วมันเสี่ยง ผู้หญิงอ่ะมันเสี่ยงแล้วนะคะ ทุกคน อายุ 40 กว่า 40 อัพนี่คือ ถ้าร่างกายคุณไม่แข็งแรงจริงๆในการมีลูกเนี่ย เสี่ยงไปถึงเด็กในท้องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าได้ลูกติดนี่จะ ดีมากเลย ได้ผู้ชายลูกติดนี่จะดีมากเลยนะคะ <laughs> สักคนสองคนนี่ดีมากเลยนะคะ <laughs> นี่สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ผมชื่อน้องตองครับ หนู ลุกขึ้นได้แล้วป้าขวัญเมื่อยขาเดี๋ยวล้มลุกขึ้นเร็วเร็ว <laughs> น้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้เลยเนี่ยทุกคน
รถ
ครับกุญแจรถครับ
รถเก๋ง
ครับ
เนี่ยอันเนี้ย
ใช่แล้วครับ ได้กี่นาทีแล้ว18นาทีแล้วทุกคน ขออีก2นาทีนะคะ ขออีก2นาที ตัวเล็กมากวนอยู่ ตัวเล็กมากวนอยู่ เล็กมากวนอยู่อ้าย <laughs> ใส่รองเท้าดีๆครับ ใส่รองเท้าดีๆ เดี๋ยวระวังก้อนหินมันทิ่มเท้า แถวนี้ก้อนหินเยอะ ใส่รองเท้าให้ดีๆ
ระวังที่หอยทากตรงมือนี่
อะไรนะ
ทำใจเนี่ย
ไหน ไหนเอาหอยทากให้พี่ๆเขาดูในไลฟ์หน่อยสิ หนูไปเก็บจากไหนมา
เก็บ
ไปเก็บจากไหนมา เก็บจากตรงนู้นมา ตรงนู้นมีหอยเยอะเลยเหรอ ตัวใหญ่เลยนะน่ะ ใช่ไหม ตัวใหญ่ไหม
หอยทาก
ตัวใหญ่ไหม
ใจ
ตัวใหญ่
อันนี้ตัวเล็ก
อันนี้ตัวเล็ก โอ้เยอะเลย <laughs> หลายตัวเลย <laughs> เด็กก็คือเด็กนะคะ ทุกคน เด็กนี่น่ารักนะ น่ารัก น่ารักปน
เจอหอยทากแล้ว
ซนหน่อย ถ้ามีเด็กนะไม่มีเวลาคิดอย่างอื่นแน่นอนเพราะเด็กจะคอยถามตลอดเลย
อันนี้เจอหอยทาก
คอยคุยด้วยตลอดเลยนะคะ <laughs> ไม่มีเวลาว่างทำอย่างอื่น อันนี้เรื่องจริง ไม่น่าละผู้ใหญ่บางคนถึงเอาโทรศัพท์ให้เด็กเล่นทั้งวันเลย อันนั้นก็ไม่ดีนะทุกคน เด็กจะเสียสายตามาก ให้ได้ แต่ว่าจริง ๆ ก็ต้องระวังเรื่องเวลาด้วยเนาะ เพราะว่าขวัญเห็นพ่อแม่บางคนอ่ะ เลี้ยงเด็กแล้วก็แบบตัวเองก็มีเวลาไปทำงานโดยที่เอาโทรศัพท์ให้เด็กเล่นแบบโหเล่นจนแบตหมดอะไรอย่างเงี้ย สงสารสายตาเด็กนะคะ <laughs> แล้วเป็นแบบนี้กันเยอะนะทุกคน ทุกวันเนี้ย <laughs> แม้กระทั่งบ้านขวัญเนี่ย หลานๆก็เป็นหลานๆก็เป็นเหมือนกันไม่ได้ว่าใครนะหลานๆก็เป็นนะคะ ก็ดูโทรศัพท์ดูจนกระทั่งแบตหมดเลยอ่ะ ใกล้แล้วนะทุกคนใกล้20นาทีแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่อยู่กับช่างขวัญจนจบไลฟ์เนาะวันนี้ขวัญก็มาไลฟ์20นาทีก่อนเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวไปทำงานเปิดร้านแล้วนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์เนาะสู้ๆนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนเฮงๆปังๆตังเข้าทุกวันนะคะ มีรายได้หลั่งไหลเข้ามาในจากทุกทิศทุกทางนะคะ สู้ต่อไปนะ วันไหนผ่าน YouTube จะขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะ <laughs> โอเคบ๊ายบายก่อนต้องบ๊ายบายก่อนต้องบ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องก่อนครับบ๊ายบายครับ แล้วกลับมาเจอกับช่างขวัญใหม่นะคะบ๊ายบายนะคะ ทุกคนปังๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ ลูกถ่ายใหม่